สวัสดีครับน้องๆครับ อันนี้นะครับเป็นคลิปที่น่าสนใจมาก เพราะว่าเป็นข้อสอบภาษาอังกฤษสอบเข้ากพล่าสุดครับ ซึ่งพี่มนตรีได้นำมาแล้วก็ดัดแปลงนะครับ ไม่ให้โจทย์เหมือนทั้งหมดนะครับ ก็คือเป็นเรื่องของการใช้ตัวเดียวกันในการทำข้อสอบนะครับ น้องครับบอกนิดนึงนะครับ ในการข้อสอบกพที่กำลังจะมาถึงเนี่ยมันขึ้นอยู่ที่ว่าเราเตรียมความพร้อมแค่ไหนนะครับ เพราะว่าเราไม่ต้องแข่งกับใครเราแข่งกับตัวเราเองนะครับ และโดยเฉพาะภาษาอังกฤษบอกแล้วครับต้องได้ 50 คะแนนคือครึ่งหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเขาก็จะไม่ตรวจข้อสอบของคุณนะครับ และพี่มนตรีบอกเลยว่า เวลาคุณมีปัญหาภาษาอังกฤษอะไรก็ตามตอนนี้นะครับ คุณอย่าไปเสียเวลา 1 ซื้อหนังสือที่อ่านแล้วสเปะสปะ 2 อย่าเสียเวลากับการไปนั่งดูคลิปอะไรไม่รู้ 2-3 ชั่วโมง ซึ่งมันไม่ใช่ข้อสอบนะครับ ที่คุณจะมานั่งเสียเวลากับมันนะครับ 3 คนที่มาเรียนกับพี่มนตรีถ้าพื้นฐานดีแล้วไม่ต้องมาหรอกครับ ยังไงก็คุณก็พอจะเอาตัวรอด แต่คนที่มาเรียนกับพี่มนตรีนะครับคราวที่แล้วที่มาเรียนก็คือคนที่ไม่มีพื้นฐานเลยแล้วเขาก็ผ่านกัน ส่วนคุณที่ไม่มีพื้นฐานแล้วเกลียดภาษาอังกฤษมาก คุณมาเรียนกับพี่มนตรีนะครับ แล้วก็บอกนิดนึงว่าขอความขยันด้วยนะครับ เมื่อคุณเข้าใจและรู้แนวข้อสอบแล้วต้องกลับไปขยันด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับ พี่มนตรีบอกเลยว่าคนที่มาเรียนกับพี่มนตรีนั้นโอกาสจะตกน้อยมากถ้าคุณขยันนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้จำให้ดีว่าการศึกษาคือการลงทุน และการสอบกพนั้นถือว่าเป็นการลงทุนที่สำคัญมาก เพราะคุณต้องไปรับราชการชั่วชีวิต หรือไปทำงานหรือไปหน่วยงานไหนต่างๆ ก็ตามนะครับ ในราชการคุณต้องสอบภาษาอังกฤษ คุณหนีไม่ได้นะครับ หนีไม่ได้จริงๆ เพราะฉะนั้นอย่าเสียเวลาเงินทองบางอย่างคุณไปทำสุรุ่ยสุร่ายเสียมาเยอะและกับการที่คุณจะเลือกคนที่คุณจะฝากฝีฝากไข้ได้ ให้ความรู้คุณเพื่อให้คุณไปสอบผ่าน มาที่พี่มนตรีได้เลยนะครับ เรากำลังรอคุณอยู่ เอาละมาดูไม่เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเวลาพี่สอนคุณนะครับ พี่มนตรีบอกนิดนึงพี่ไม่ใช้วิชาการนะครับ พี่ใช้เทคนิคนะครับ ในการที่ทำให้น้องเข้าใจง่าย ๆนะครับอ้าวดูครับ ในข้อที่ 1 คุณจำไว้เลยนะครับ <coughs> ในลักษณะข้อสอบประเภทที่เรียกว่า error analysis error analysis คืออะไรครับ เราไม่อ่านว่า error นะครับ error analysis นะครับ ตัวนี้เขาจะให้คุณ <coughs> ประโยคมา 1 ประโยค แล้วจะขีดเส้นใต้พร้อมกับเขียนว่า A B C D ไว้ให้คุณแบบนี้เห็นไหมฮะ เพื่อให้คุณหาตัวไหนว่าผิดนะครับ ในข้อที่ 1 นะครับ พี่มนตรีบอกเลยว่าการหา error นั้นจริง ๆ แล้วไม่ได้มีเยอะแยะไปหมด มันมีเทคนิคมีวิธีการหาครับ เป็นกฎของมันอยู่แค่ 15 กฎเท่านั้น ถ้าคุณมาเรียนคุณจะได้และคุณจะเข้าใจข้อสอบว่าไงคุณก็ต้องทำได้ แต่ถ้าคุณไม่รู้ว่า 15 กฎใน error นี่มีอะไร แล้วคุณไปอ่านสเปสปะ คุณไม่มีทางผ่านแน่นอนนะครับ อ้าวดูครับ กฎที่ 1 เขาต้องการให้คุณใช้อะไรครับคำนามที่นับไม่ได้ ให้ใช้คำนามนับไม่ได้นะครับ กับ is จำไว้นะครับ สิ่งที่เขาต้องการคือ 1 เขาต้องการให้คุณใช้นามนับไม่ได้ นามที่นับไม่ได้ โดยการที่คุณต้องตอบด้วย is ครับ และคุณจำไว้นะครับ นามที่นับไม่ได้เราตอบด้วย is และมีอะไรอีกครับ นามสิ่งเดียว เห็นไหมฮะ นามสิ่งเดียว นามสิ่งเดียวนะฮะ นามสิ่งเดียว เช่น หมาหนึ่งตัว แมวหนึ่งตัวนะครับ ชื่อคนหนึ่งคนนะครับ อันนี้เราจะใช้กับ is จำไว้ อ้าวสรุปนะ นามนับไม่ได้ใช้กับ is ถูกไหมครับ แต่ถ้าเป็นนามนับได้2อย่างขึ้นไป นามนับได้2อย่างนะครับ เราจะใช้กับ are เพราะฉะนั้นคุณต้องทราบด้วย สรุปอีกครั้งหนึ่ง นามนับไม่ได้ใช้ is นามหนึ่งสิ่งใช้ is ส่วนนามนับได้2อย่างขึ้นไปเราใช้กับ are โอเคนะครับ เรียบร้อยมาดูข้อที่1ครับ ข้อที่1เขาบอกว่า traffic แปลว่าการจราจร ถูกไหมฮะ การจราจรเรานับไม่ได้นะครับ ถือว่าเป็นนามนับไม่ได้ อะไรอีกครับเป็นนามนับไม่ได้ครับ oil น้ำมันนับไม่ได้ water น้ำนับไม่ได้ อะไรอีกครับ salt เกลือนับไม่ได้ อะไรอีกครับ pepper พริกไทยนะครับ เยอะแยะเลยนะครับ เพราะฉะนั้น hair ผมนะครับก็ถือว่านับไม่ได้นะครับ ทำไมบางคนสงสัย เอ๊ะทำไมนับไม่ได้วะ ในเมื่อผมกูร่วงวันละเส้น2เส้น3เส้นเห็นไหม เขาฝรั่งเขาถือว่านับไม่ได้เหตุผล เวลาคุณเข้าไปในร้านเนี่ยไม่มีใครหรอกครับ ที่จะไปบอกช่างว่านี่ช่วยตัดผมให้ฉันสัก3เส้นสิถูกไหมฮะไม่มีครับ เพราะฉะนั้นฝรั่งเขาวางกฎอย่างไรเราต้องปฏิบัติตามเพราะเป็นภาษาของเขานะครับ เพราะฉะนั้นข้อ1ครับ traffic คือการจราจรนับไม่ได้ ต้องตอบด้วยคำว่า is ครับ แต่สิ่งที่ตามมาคืออะไรครับ are เพราะฉะนั้นข้อที่ผิดคือข้อ B ครับ are ผิดต้องเปลี่ยนจาก are ให้กลายเป็น is จำเอาไว้ด้วย เรียบร้อย1คะแนนครับ1แต้มครับ ต่อไปนะครับ ข้อที่2ครับ ข้อที่2 toothpaste พี่มนตรีเห็นว่า toothpaste พี่มนตรีรู้เลยว่าตัวนี้แปลว่ายาสีฟัน ยาสีฟัน นับได้ไหมนับไม่ได้ ตัวยาสีฟันนับไม่ได้ ยกเว้นจะไปใส่เป็นหลอดหลอดอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เมื่อนับไม่ได้เสร็จปั๊บเห็นไหมคุณมาดูตัวนี้ฮะ for hotel guest เห็นไหมเห็นตัวนี้ไหม พี่มนตรีไม่สนเลย นะไม่สนเลยตัวนี้พี่มนตรีจะไม่ดูเลยพี่มนตรีจะดูยาสีฟันเป็นหลัก เหตุผลครับ ถ้าคุณเจอรูปแบบประโยคแบบนี้นะครับ toothpaste นามนับไม่ได้เสร็จปุ๊บมีแต่ว่ามีคำว่า for ติดมาเลย for อยู่ข้างหลังมัน หรือ in ก็ได้ หรือ on ก็ได้ หรือ at ก็ได้ อยู่ข้างหลังมันมาแบบเนี้ย แสดงว่าไอ้ตัวเนี้ยไม่เกี่ยวในข้อสอบแน่นอนจำไว้นะครับ ไม่เกี่ยว ทีนี้มาดูต่อคือคำว่าในข้อ C เห็นไหมข้อ C คุณจะเห็นว่าคุณจะพบคำว่า are เห็นไหม เจอไหมคำว่า are นี่ไง โอเคไหมเพราะนั้นยาสีฟันเป็นประธานเห็นไหมครับไอ้ส่วนตัวนี้ไม่เกี่ยวแน่นอนเพราะมีคำว่า for in on at ก็ได้อยู่ตรงนี้อยู่ข้างหลังมัน เราไม่ต้องไปนับมันเราจะนับแค่ตัวนี้อย่างตัวเดียวที่เป็นประธานจำไว้นะครับเมื่อเป็นนามนับไม่ได้จะใช้ are ได้ไหมไม่ได้ครับ ข้อ C จึงผิดต้องเปลี่ยนจาก are ให้เป็น is ครับ เห็นไหมเพราะนั้นถ้าคุณอ่านแบบมามั่วๆอ่านให้ตายไปเลยนะไอ้ประเภทหนังสือไหนที่เขาโฆษณาบอกดีมาก best seller เป็นจิตวิทยาการขายพิมพ์เองขายเองนะครับเพราะฉะนั้นอย่าไปนั่งเสียเวลาเด็ดขาดนะแล้วอ่านกันเต็มไปหมดเลยนะเพราะฉะนั้นเอาเฉพาะตัวสำคัญว่าถ้าเราจะตอบข้อสอบประเภท error เราจะต้องใช้เทคนิคกี่แบบเราจะตอบข้อสอบประเภทไวยากรณ์ใช้กี่แบบเราจะสอบข้อสอบประเภท conversation แบบไหนที่ควรจะใช้ในการสอบนะครับและประเภท reading comprehension ใช้เทคนิคอะไรเราแปลไม่ออกบอกไม่ถูกจับแบบไหนในระยะเวลาจำกัดแล้วได้คะแนนด้วยนะครับเอาละมาดูต่อครับ ข้อที่3ครับข้อที่3นะครับ <coughs> Mr. Lee is an excellent secretary อ้าวข้อนี้พี่มนตรีบอกนิดนึงนะครับพี่มนตรีบอกนิดนึงเป็นการใช้ A กับ an ฟังให้ดีนะครับเป็นการใช้ A กับ an แต่ก่อนอื่นน้องๆนะครับต้องทราบก่อนว่า A กับ an ใช้อย่างไรถูกไหมพี่มนตรีเขียนให้ดูนิดนึงเป็นเทคนิคเลยนะครับ <coughs> A ใช้นำหน้านามนะครับหน้านามหนึ่งอย่าง โอเคไหมครับ and ทีนี้ตัวพิเศษดูตัว and ตัวพิเศษนะครับ and ใช้นำหน้านามหนึ่งอย่างเหมือนกัน แต่นามตัวนี้แต่นามที่ and ไปอยู่ข้างหน้า นามที่ and ไปอยู่ข้างหน้า ต้องขึ้นต้นด้วยสระ ขึ้นต้น ด้วยสระ สระมีอะไรมั่ง A E I O U ฟังให้ดี เราจะใช้ and ก็ต่อเมื่อนามตัวนั้นซึ่งเป็นนามหนึ่งอย่าง ขึ้นต้นด้วยสระคือ A E I O U โอเคไหมครับเช่นยกตัวอย่าง ถ้าพี่มนตรีให้คำว่าให้ตัวนี้คุณมาสมมุตินะครับพี่มนตรีลบตัวข้างบนนะครับ เพราะพี่มนตรีอธิบายไปแล้ว เอาละ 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 สมมุติว่า <coughs> พี่มนตรีพูดคำว่า Actor actor แปลว่านักแสดงถูกไหมครับ พี่มนตรีจะต้องใช้คำว่า an actor นักแสดงหนึ่งคน เหตุผลเพราะ actor ตัวนี้เป็นคำนามที่ขึ้นต้นด้วยสระอะไรครับ สระครับ เห็นไหมฮะ สระมีอะไรบ้าง มี a e i o u นามตัวไหนขึ้นต้นด้วย a นามตัวไหนขึ้นต้นด้วย e จำไว้เลยต้องใช้อะไร an เสมอ ต่อไปอีกหนึ่งกฎครับ an ใช้นำหน้า adjective ที่ขึ้นต้นด้วยสระ adjective ที่ขึ้นต้นด้วยสระ บางคนบอก adjective หนูไม่รู้อาจารย์หนูไม่รู้จักทำไงดีคะพี่มนตรีไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเรามาเรียนพี่มนตรีจะค่อยบอกตั้งแต่พื้นฐานเลยนะครับ บอกตั้งแต่ต้นเลยมีที่มายังไง เพราะฉะนั้นเอาดูข้อนี้เลยข้อ 3 are excellent ใช่ไหมฮะ excellent อย่างน้อยคุณก็ต้องคิดและสมมติคุณไม่รู้ว่าเป็นนามหรือ adjective สมมุตินะ แต่พี่มนตรีบอกแล้วว่าถ้าจะใช้ an นั้น ถ้าจะใช้กับนามนามก็ต้องขึ้นด้วยสระถ้าใช้ adjective adjective ก็ต้องขึ้นต้นด้วยสระเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเห็นไหมฮะ excellent ขึ้นต้นด้วยสระคือ e ถูกไหมฮะ ดังนั้นข้อ A จึงผิดครับ เพราะต้องใช้คำว่า an excellent secretary โอเคไหมครับ เรียบร้อยนี่เป็นเทคนิคแบบเห็นปุ๊บทำข้อสอบได้ปั๊บนะครับ ต่อไปในข้อที่ 4 ครับ ข้อที่ 4 ครับ ข้อที่ 4 คุณไปดูกริยาเลยเห็นไหมเขาเว้นช่องว่างไว้ช่องว่างนี่คือประธาน ส่วน are ตัวนี้เป็นกริยา เห็นไหม are ตัวนี้เป็นกริยา ถูกไหมเอาละเป็นกริยาแน่นอน พี่มนตรีไม่ต้องมาดัดจริตบอกว่า are เป็นกริยา verb to be นะมันเป็นยาอ่อนนะเอาทุกตรงนี้เอา manager เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะใช้กับ are แสดงว่าประธานตรงนี้ต้องเป็น2สิ่ง2อย่างขึ้นไปถูกไหมส่วนข้อ A manager คนเดียว ข้อ B a manager ก็คนเดียว ข้อ D the manager ก็คนเดียว ส่วนข้อ C ถูกต้องครับ เพราะ manager ลงท้ายด้วย s เห็นไหมครับ เป็น managers managers เห็นไหมครับ managers เติม s เห็นไหมฮะ จึงต้องใช้เป็นประธานในข้อที่ 4 ถูกนะครับ ตอบข้อ C นะครับ เพราะใช้กับ are โอเคนะครับ เรียบร้อยครับ <coughs> ต่อไปข้อที่ 5 เมื่อมาถึงข้อที่ 5 นะครับจำไว้ด้วย ตัวที่เป็นตัวหลักสำคัญข้อที่ 5 คุณฟังให้ดีเลย ตัวที่เป็นตัวหลักสำคัญในข้อที่ 5 คือตัวนี้เขาต้องการตัวนี้ครับ each คุณจำไว้นะ ถ้าคุณเจอคำว่า each เนี่ยขึ้นต้นประโยคขึ้นมาเมื่อไหร่ก็ตาม คุณจำให้ดี ฝรั่งเขาจะบังคับใช้เลยทางไวยากรณ์ว่า เมื่อเจอ each ขึ้นต้นประโยคมาปั๊บสิ่งที่เป็นคำตอบอันดับที่หนึ่งเลย คุณไปหา is ซะ is ไม่มีคุณก็ไปหา does does ไม่มีคุณไปหา was was ไม่มีคุณไปหากริยาเติม s ซะฝรั่งสั่งอย่างนี้เลย ถูกไหมเพราะนั้นคุณก็ลองไปไล่ตามที่พี่มนตรีบอกสิอ้าว each ขึ้นต้นประโยคถูกไหมครับ ถูกไหม กริยาคือตัวไหนเอามีอีกกริยาเติม s แล้วก็ 5 คือคำว่า has จะมีอยู่ 5 ตัว is has does กริยาเติม s was is has does กริยาเติม s was โอเคนะครับเอาละเต็มตัวนี่คือตัวที่ 5 each ขึ้นต้นประโยคไล่ไปครับไล่ไปเรื่อยๆไปเจอ have เห็นไหมกริยาเขาให้มาเป็น have ถูกไหมครับ ไม่ถูกครับ เพราะกริยาที่ใช้กับ each นั้นต้องเป็นอะไรครับเป็น has ถูกไหมครับเพราะนั้นในข้อ 4 จึงผิดและต้องเปลี่ยนจาก have ให้กลายเป็น has ครับ นี่เป็นเทคนิคเลยนะครับเอาสมมุติข้อสอบข้อนี้แหละเอาข้อเดิมพี่มนตรีเปลี่ยน choice เอาพี่มนตรีเปลี่ยน choice เปลี่ยน choice นะพี่มนตรีเปลี่ยนนะ พี่มนตรีเปลี่ยน choice สมมุตินะครับ เปลี่ยนจากตัวเมื่อกี้ให้กลายเป็นตัว R สมมุตินะครับถ้าคุณมีคำว่า each อยู่ สิ่งที่ต้องใช้กับ each คืออะไรครับ is ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้น r ใช้ได้ไหมไม่ได้ก็ผิดเหมือนเดิมแล้วต้องเปลี่ยน r ให้กลายเป็นอะไรครับ is โอเคไหมครับ นี่คือเทคนิคอันชาญฉลาดในการทำข้อสอบครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อในข้อ 6 ครับ สวัสดีครับ <coughs> น้องๆที่ดูคลิปอยู่นะครับตอนนี้จะเห็นได้ว่าเราสอนไป 5 ข้อแล้วนะครับทีนี้พี่มนตรีบอกนิดนึงนะครับจากตอนนี้ที่พี่มนตรีกำลังสอนลูกศิษย์อยู่มีน้องเนี่ยเริ่มทยอยกันมามากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเหตุผลครับ เหตุผลพอถามสอบถามน้องแล้วน้องก็บอกว่าไปเรียนที่อื่นแล้วครับพี่ราคาถูกมากเลยแต่ผมไม่นึกว่าเรียนแล้วไม่รู้เรื่องนะครับอันนี้เราไม่ว่ากันนะครับพี่มนตรีก็ยังยินดีที่จะต้อนรับน้องอยู่นะครับและกับอีกแบบหนึ่งครับน้องบางคนที่ <coughs> นะครับ <coughs> เป็นนั่งไปยืนไปหาที่เรียนนะครับแล้วก็ผลสุดท้ายแล้วไม่ดูเสียก่อนว่ามันเหมาะกับเราไหมนะครับนี่คือปัญหาและยังมีอีกครับบางคนที่เพื่อนเนี่ยดึงกันมานะครับบอกว่าเนี่ยไปติวที่อื่นแล้วติวก็ไม่ประสบความสำเร็จนะครับแล้วบางทีก็อ่านจนเยอะแยะไปหมดเลยครับพี่มนตรีก็เลยไม่รู้ว่าจะเตรียมตัวตรงไหนนะครับเพราะฉะนั้นให้มาที่พี่นะครับยังไม่สายพี่มนตรีบอกแล้วว่าการศึกษานะคือการลงทุนการเราที่เราจะสอบรับราชการเราก็ต้องลงทุนครับเพราะนั้นมันเป็นครั้งสำคัญที่สุดในชีวิตเราด้วยนะครับเพราะฉะนั้นอย่าไปแบบไร้เหตุผลกับสิ่งที่แบบมันต้องลงทุนนะเพราะฉะนั้นพี่มนตรีถึงบอกคุณแล้วว่า <coughs> ไม่เป็นไรให้คุณไปติวที่ไหนก่อนก็ได้พอติวแล้วถ้าเกิดคุณไม่ประสบความสำเร็จคุณผิดพลาดมาแล้วกลับมาหาพี่มนตรีนะครับเดี๋ยวพี่มนตรีจะช่วยให้นะครับเอาละไม่เป็นการเสียเวลานะครับดูต่อครับ ข้อที่6นะครับ ข้อที่6ถามว่าพี่มนตรีครับมันเป็นเรื่องอะไรครับเรื่องนี้เป็นเรื่องบังคับที่จะต้องออกสอบในของกพ.อยู่แล้วนะครับนั่นก็คือการใช้คำต่อไปนี้ครับคำว่า enjoy นะครับ enjoy แล้วก็คำว่า avoid ครับ Enjoy avoid คำว่า risk นะครับ คำว่า look forward to พี่มนตรีออกเฉพาะบางตัวนะครับ look forward to enjoy แล้วก็ look forward to มาเขียนตรงนี้นะครับ look forward to เอาเท่านี้ก่อนจริงๆมันมีมากกว่านี้เขาบอกว่าไอ้หลังคำพวกนี้หลังกริยาพวกนี้เขาบอกว่า หลังกริยาพวกนี้ต้องตอบด้วย verb ing จำไว้นะครับ หลังกริยาพวกนี้หลัง enjoy avoid risk look forward to คำพวกนี้ต้องตามด้วย verb ing จำไว้นะครับ เพราะฉะนั้นมาดูครับในโจทย์เราเจอ students enjoy เจอ enjoy ปุ๊บ ข้างหลังต้องตามด้วย verb อะไรครับ ing ครับ แต่ในนี้เป็น to see เพราะนั้นจึงผิดถูกไหมครับ และเราต้องแก้ให้ถูกครับ จาก to see กลายเป็น seeing ถูกต้องครับ เก่งมากครับ โอเคไหมครับ นี่เป็นสิ่งที่เด็กต้องทราบก่อน ถ้าเด็กไม่ทราบเด็กก็จะมองไม่ออกว่าเป็นเรื่องอะไรนะครับ ต่อไปครับ มาดูข้อที่ 7 ครับพี่มนตรีขออนุญาตลบข้อที่ 6 เลยนะครับ ในข้อที่ 7 ครับ ข้อที่ 7 เป็น <coughs> เรื่องการใช้ขั้นกว่านะครับ แต่พี่มนตรีไม่ให้น้องเสียเวลาเพราะเหตุผลอะไร การอธิบายขั้นกว่านั้นถ้าเป็นเขาเรียกว่าในเชิงวิชาการ คุณต้องใช้เวลานะครับ ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ จึงอธิบายจบขั้นกว่าขั้นสุดนะครับ แต่พี่มนตรีไม่ใช้เวลาแบบนั้น พี่มนตรีต้องการให้น้องทำข้อสอบได้ในช่วงระยะเวลาที่จำกัดและเข้าใจง่ายๆนะครับ และข้อสอบก็จะออกตามนั้นด้วยนะครับ ดูเทคนิคครับ เมื่อใดก็ตามถ้าในข้อสอบคุณเจอคำว่า than อยู่ในข้อสอบ แล้วมีช่องว่างอยู่หน้า than คุณจำไว้นะ สิ่งที่จะอยู่หน้า than ถ้าเป็นคำหนึ่งพยางค์หนึ่งพยางค์เช่นคำว่า tall ถ้าเป็นคำว่า tall อยู่หน้า than tall ต้องมี er เสมอจำไว้ หรือถ้าเป็นคำสองพยางค์อยู่หน้า than เช่น happy ก็จะกลายเป็น happier ก็จะเป็น er อยู่หน้า than เพราะฉะนั้นเราจึงสรุปได้ว่าเจอคำว่า than ถ้าเป็นคำหนึ่งพยางค์หรือสองพยางค์ให้มี e อะไรเสมอ er เป็น taller than happier than โอเคไหมครับ เรียบร้อยนะ ต่อไปครับ <coughs> แต่ถ้าเราพบคำว่า more หลัง more ต้องเป็นคำสามพยางค์ขึ้นไป อย่าลืมนะครับสามพยางค์ขึ้นไป แล้วค่อยตามด้วย than เพราะฉะนั้นคุณต้องจำให้ดีสำหรับ2ตัวนี้นะครับคำพยางค์เดียว2พยางค์เติม e r แล้วตามด้วย than เพราะฉะนั้นพี่มนตรีเลยใช้เทคนิคง่ายๆว่าเจอ than ปั๊บพี่มนตรีหาคำลงท้ายด้วย e อะไรตอบก่อน er ตอบก่อน เจอ than หาคำลงท้ายด้วย er เป็นคำตอบถูกไหมครับ เจอ more เห็นไหมครับ more สังเกตได้ว่ามอมอแล้วต้องมีอะไรมี than เพราะฉะนั้นคำที่อยู่หลัง more เป็นคำสามพยางค์ขึ้นไปอ้าวสรุปมาอีกครั้งหนึ่งสังเกตไหมถ้ามี er than er than แต่ไม่มี more โอเคนะครับไม่มี more แต่ถ้ามี more และมี than สังเกตได้ว่าคำสามพยางค์ขึ้นไปจะอยู่ระหว่าง more กับ than โอเคนะครับเรียบร้อยนะครับ มาดูข้อที่7ครับ ข้อที่7คุณจะเห็นได้เลยว่ามีคำว่าอะไรอยู่ครับ คำว่า than ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นไปดูคำกี่พยางค์แน่นอนเลย accurately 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 4พยางค์เลยเห็นไหมนี่เขาบอกแล้ว3พยางค์ขึ้นไปให้มีอะไรอยู่ข้างหน้ามี more แล้วตามด้วยอะไร than เพราะมันมี than อยู่แล้วเพราะฉะนั้นหา more เร็วหา more หา more นี่ไงข้อ C พอดีมี more แล้วก็เป็นคำสามพยางค์ขึ้นไปแล้วก็มีคำว่า than เห็นไหมครับจะเข้ากับตามกฎเลยเห็นไหมเพราะฉะนั้นนี่เป็นเทคนิคแบบง่ายๆชาญฉลาดพูดซ้ำอีกครั้งสำหรับคนที่เป็นเพื่อนกับนกเอี้ยงสมมุตินะครับไม่ได้ภาษาอังกฤษเว้ยนะเพราะว่าเกลียดมันมามากตั้งแต่เด็กๆสมัยเรียนมานะเวลาไม่รู้เรื่องถามอาจารย์ว่าอาจารย์คะนี่หนูงงหนูไม่รู้เรื่องอาจารย์ก็ตบซ้ายตบขวาก็ทำให้เกลียดภาษาอังกฤษบางคนก็โดนบิดนะก็เลยเกลียดอังกฤษไปเลยแต่ทีนี้ดูเทคนิคครับพี่มนตรีบอกแล้วถ้าเจอ than นั้นหาคำลงท้ายด้วย e อะไรมา er ซะก่อนเห็นไหมมาดูใน choice ที่สมมติเจอ than หา er มีมั้งไหม ไม่มีเลยเห็นไหมไม่มี er ต่อไปเป็นตัวต่อไปเจอคำว่า than หาคำว่าอะไรมา more และคำอะไรสามพยางค์ขึ้นไปเจอ than หาคำสามพยางค์หา more เร็ว more มีเห็นไหมมีข้อนี้และคำสามพยางค์ขึ้นไปตอบข้อ 4 เรียบร้อยนะครับนี่เป็นเทคนิคนะครับ ต่อไปครับข้อที่8พอจะเข้าสู่ข้อที่8พี่มนตรีขอลบกระดานก่อนนะครับขอลบกระดานก่อน ตอนนี้เด็กส่วนใหญ่จะพูดเป็นเสียงเดียวกันครับว่าการติวภาษาอังกฤษนั้นสำหรับคนไม่มีพื้นฐานเลยและคนที่ไม่เข้าใจในภาษาอังกฤษเลย ต้องให้มาเรียนกับพี่มนตรีไม่ว่าจะเป็นอังกฤษกพหรืออังกฤษโทอิกนะครับคุณมาได้เลยคุณไม่ผิดหวังเพราะพี่มนตรีจะสอนโดยการใช้เทคนิคให้คุณทำคะแนนได้สูงนะครับนั้นตอนนี้ต้องบอกนิดหนึ่งประชาสัมพันธ์อีกนิดหนึ่งนะครับว่าน้องที่อยู่ทางภาคใต้นะครับพี่มนตรีกำลังไปเปิดนะครับ เปิดเป็น DVD ก่อนนะครับเป็น DVD เลยคุณก็ไปเรียนทางภาคใต้ได้นะครับก็คือเกี่ยวกับเรื่องภาษาเรื่องกพนะครับไม่ว่าจะเป็นภาคกความรู้ความสามารถทั่วไปภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษนะครับก็ไปเรียนที่ภาคใต้อันนี้คือกพนะครับแล้วมีอีกที่เป็นกพก็คือแล้วมีอีกครับที่นอกจากนี้ก็คือพวกนาย10นะครับนาย10ก็เปิดที่ภาคใต้ด้วยแล้วมีอะไรอีกครับนอกจากนาย10ก็จะมี เกี่ยวกับพวกสอบ หน่วยราชการต่างๆ แล้วมีอะไรอีกครับ มีครับเกี่ยวกับของภาษาอังกฤษของมหาวิทยาลัยรามคำแหงนะครับ มหาวิทยาลัยรามคำแหงภาษาอังกฤษของรามครับ ตั้งแต่อังกฤษ 1 2 3 4 จะมีครับ เปิดที่ภาคใต้ที่หาดใหญ่นะครับ และใครอยากจะทราบว่าเปิดสถานที่ไหนก็เข้าไปดูในเว็บไซต์นะครับ www.montreetutor.com นะครับ ไม่ผิดหวังนะครับ เอาละมาดูข้อต่อไปครับ ในข้อที่ 8 ครับ ข้อที่ 8 นี้พี่มนตรีบอกนิดหนึ่งนะครับ เป็นการใช้คำว่า as จุดจุดจุด as นั่นหมายความว่ามี as 1 ตัวต้องมี as ตัวที่ 2 ครับ มี as 1 ตัวต้องมี as ตัวที่ 2 ครับ เพราะฉะนั้นไปดูครับข้อ A as ตัวเดียวผิดครับ ข้อ C as ตัวเดียวผิดครับ ข้อ D as ตัวเดียวผิดครับ ตอบข้ออะไรครับ ข้อ B ครับ เห็นไหมเท่านี้เองครับ as เขาต้องการ as ให้มี 2 ตัวครับ เป็นการใช้ as บวก adjective บวก as ครับ เพราะฉะนั้น adjective ก็คือคำว่าอะไรครับ good จำไว้นะครับ นี่คือการเทคนิคการเดาเห็นไหมข้ออื่นจะมี as ตัวเดียว แต่มีข้อเดียวคือข้อ B ที่มี as 2 ตัวจบครับ ไม่ต้องคิดมากครับ ไม่งั้นเดี๋ยวพยาธิมันจะขึ้นสมองนะครับ หรือบางคนโอ้โหอ่านภาษาอังกฤษอ่านกับตายแล้วอ่านเป็นเล่มๆเลยยิ่งไม่มีพื้นฐานอ่านเองตายเองครับ ผลสุดท้ายนะครับ ก็ต้องเขาเรียกว่า ปรงเองนะครับ เพราะว่าไม่ได้หรอก เพราะนั้นคุณจะสอบแล้วแล้วก็เตือนนิดนึงอย่าพยายามเป็นคนที่มักง่าย หมายความว่าไม่ใช่ช่วงใกล้สอบแค่ 2 วัน แล้วก็ไม่อ่านไม่มีความรู้เลยแต่มาติวสรุปกับพี่มนตรีไม่ได้นะครับ คุณจะต้องมีความรู้ก่อนแล้วมาติวสรุปกับพี่ได้นะครับ เพราะนั้นส่วนคนที่ไม่ประมาทก็เรียนระยะยาวไปครับ แล้วพอถึงเวลาคุณจะสอบอย่างสบายใจนะครับ เอาละมาดูในข้อที่ 9 ครับ ขออนุญาตลบนะครับ เพื่อมาดูข้อที่ 9 ต่อ ในข้อที่ 9 เขาบอกว่าเป็นเรื่องของอะไรมาดูต่อมี than อีกแล้วมี than มี than มี than เห็นไหม ถ้ามี than ไปดูใน choice ก่อน มี than ไปดูใน choice ก่อน than เห็นไหมก็แสดงว่าหาคำลงท้ายด้วย er ถูกไหมหาคำลงท้ายด้วย er ถูกไหมเพราะว่าความว่า quick เนี่ยเป็นคำพยางค์เดียว quick เป็นคำพยางค์เดียว than than เอาข้อ D ได้ไหมไม่ได้ เพราะมันก็มี than มาซ้ำอีกข้อ D ผิด ข้อ D ผิดนะครับ ใช้ไม่ได้เพราะมี than 2ตัวไม่ได้ นะต่อไปมาดูข้อไหนข้อ B มี than แล้วไม่ต้องมี as ครับผิด นะครับ ส่วนข้อ C ถูกต้องครับ มีคำลงท้ายด้วย e อะไรครับ er แล้วตามด้วย than นะครับ ข้อนี้ถูกต้องครับ เพราะเราสอนแล้วเมื่อกี้ว่าถ้าเจอ than อย่าลืมคำหนึ่งพยางค์ต้องเติม e r เจอ than หาคำลงท้ายด้วย e r ถูกต้อง ถ้าเจอ than แล้วมีคำสามพยางค์อยู่ข้างหน้า มีคำสามพยางค์ขึ้นไปใช้ more ทันที more บวกคำสามพยางค์ขึ้นไปบวก than อย่าลืมนะครับ ซึ่งตัวนี้ถ้าใช้เวลาอธิบายเป็นวิชาการใช้เวลาเป็นครึ่งชั่วโมงครับ แต่เรียนกับพี่มนตรีมีเทคนิคครับ มาดูข้อต่อไปครับ เอาละครับ สวัสดีครับ ทีนี้เรามาดูตัวต่อไปเลยนะครับ ในข้อที่ 10 นะครับ ข้อที่ 10 ข้อที่ 10 เห็นไหมครับ พี่มนตรีเคยสอนแล้ว ข้อที่ 10 เป็น error analysis เห็นไหมฮะ คุณสังเกตไหม มีคำว่า than ไหม มีคำว่า than เห็นไหม เพราะฉะนั้นข้างหน้า than คำกี่พยางค์ large คำพยางค์เดียวถูกไหมเพราะฉะนั้นคำพยางค์เดียวต้องมี e อะไรอยู่ข้างหลัง er ครับ เพราะฉะนั้นข้อ A จึงผิดครับ ต้องเปลี่ยนเป็น larger larger นะครับ เติม er ครับ เป็น larger นะครับ เพราะฉะนั้นในข้อ A ผิดเพราะมี than อย่าลืมหาคำลงท้ายด้วย er ไว้หน้า than นะครับ ต่อไปครับข้อที่ 11 ในข้อที่ 11 นะครับ พี่มนตรีบอกนิดนึงเป็นเทคนิคง่ายๆนะครับ เรื่องการใช้ if จำไว้นะครับ เป็นเรื่องการใช้ if ครับ พี่มนตรีจะบอกนิดนึงว่า if ปกติมี 3 แบบ พี่มนตรีไม่พูดยาวครับเขาพูดไปแล้วน้องก็เหนื่อยนะครับ ให้คุณใช้เทคนิคดังนี้ครับ เมื่อใดก็ตามนะครับ ที่คุณมีคำว่า if แล้วตัวเลือกมีคำว่า was were สองตัวนี้มาอยู่ในโจทย์จำไว้นะครับ ไม่ว่าประธานจะเป็นตัวไหนก็ตาม ฝรั่งสั่งเลยใช้กับ was ไม่ได้จำไว้นะ he she it was I was ไม่ได้หมดเลยผิด he she it I we you they ใช้ was ไม่ได้ฝรั่งสั่งเลย ให้ใช้ were กับทุกประธานจำไว้นะ ถ้าเจอ if และมีให้เลือกระหว่าง was กับ were คุณต้องเลือก were กับทุกประธาน I were we were he were you were they were หมดเลยใช้ were กับทุกประธานจำง่ายๆ โอเค if were if were was ได้ไหมไม่ได้ was ได้ไหมไม่ได้ ต้อง if กับ were เท่านั้นจำไว้ มาดูข้อที่ 11 ครับ if เห็นไหมครับ choice A if I was ได้ไหมครับ if ใช้กับ was ได้ไหมไม่ได้ครับ ฝรั่งสั่งเลยข้อนี้จึงผิด เพราะนั้นใช้อะไรกับทุกประธานครับ were เรียบร้อยครับ นี่เป็นเทคนิคเดี๋ยวเวลาคุณทำข้อสอบมันจะออกข้อสอบแน่นอนครับ น้องนะครับ พี่มนตรีขอบอกนิดหนึ่งนะครับ ตอนนี้หลายคนนะครับกำลังมาหาพี่มนตรีแล้วก็โทรมาบอกเลยนะครับ ว่าตอนนี้หนูเพิ่งได้ทราบข่าวจากเพื่อนค่ะ พี่มนตรีขาว่าพี่สอนแล้วข่าวที่แล้วประสบความสำเร็จกันเยอะ ตอนนี้หนูกำลังหาที่ติว